การประเมินเพื่อขอเลื่อนหรือให้มีวิทยฐานะชำนาญการ ผู้ขอรับการประเมิน นางจิราภาระเบียบดี ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางดี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางดี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ประวัติส่วนตัว นางจิราภาระเบียบดี เกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก สังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางดี องค์การบริหารส่วนตำบลบางดี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางดี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง รวมอายุรับราชการทั้งหมด แปด ปี
งานที่ได้รับมอบหมาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นเตรียมปฐมวัยปีที่หนึ่ง จำนวนผู้เรียน สิบหก คน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นเตรียมปฐมวัยปีที่หนึ่ง จำนวนผู้เรียน สิบสี่ คน และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นเตรียมปฐมวัยปีที่หนึ่ง จำนวนผู้เรียน สิบสอง คน และผู้ขอรับการประเมินมีการกำหนดหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พร้อมจัดเตรียมสื่อประกอบการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ จัดทำประเมินผลหลังจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน ประกอบด้วยด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ และด้านสังคมโดยปฏิบัติการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ หนึ่ง ฝ่ายงานวิชาการและกิจกรรมหลักสูตร ระดับชั้นปฐมวัย ช่วงอายุ สองถึงสาม ปี จัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และการวัดประเมินผลทางการศึกษา สอง จัดทำโครงการรับสมัครเด็กใหม่ สาม จัดทำโครงการจัดหาเครื่องเล่น ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก สี่ จัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมขยายพันธุ์หม่อน ห้า จัดทำโครงการส่งเสริมปลูกผักปลอดภัย สู่พลานามัยที่สมบูรณ์ เพิ่มพูนพัฒนาการเด็ก หก จัดทำโครงการอาหารกลางวัน เจ็ด จัดทำบันทึกภาวะการเจริญเติบโตของเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางดี แปด คณะกรรมการตรวจรับอาหารเสริมนมโรงเรียน เก้า ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งมอบหมายของโครงการ กิจกรรมประจำปีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและอบต.บางดี ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน เป็นผู้ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน และชุมชนเสมอ ไม่เคยกระทำผิดตามกฎหมาย อุทิศเวลาเพื่อราชการ ยอมรับกฎกติกามารยาท ตามขนบธรรมเนียมแบบแผนอันดีงาม มีความขยัน อดทน มุ่งมั่น ในการปฏิบัติงาน ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ ซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือให้คำปรึกษา แนะนำการปฏิบัติงาน โดยยึดหลักความจริงจัง จริงใจ และเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนตอนที่สอง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีความรัก ศรัทธาต่อวิชาชีพครู ประพฤติตนปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาชื่อเสียง ศักดิ์ศรีของความเป็นครู มีจิตวิญญาณความเป็นครู โดยไม่ทำให้ตนเองเสื่อมเสียชื่อเสียง และองค์กรเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่ทำผิดหรือทุจริตต่อทรัพย์สินทางราชการ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมของทางราชการอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่การสอนเด็ก รักและเอาใจใส่เหมือนลูก คอยอบรมดูแลอย่างใกล้ชิด แนะนำตักเตือน และช่วยแก้ไขปัญหานักเรียน ตลอดจนถึงเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ปกครองอยู่สม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและเพื่อนร่วมงาน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ทิ้งงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเข้าร่วมกิจกรรมและส่งเสริมวิชาชีพครู เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู ตอนที่สี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน เพื่อนร่วมงาน หรือบุคคลต่างๆ ประพฤติตนแต่งกายถูกต้องตามกาลเทศะ กิริยาวาจาสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่พูดคำหยาบ เหมาะสมกับการเป็นครูและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามบทบาทหน้าที่ในโอกาสต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ ห้า การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมิน ประพฤติปฏิบัติตน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ในการดำเนินชีวิต รู้จักอดออม ยอมรับในความพอดี พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ รู้จักการแบ่งปันให้ผู้อื่น ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่เหมาะสมตามความจำเป็น สนับสนุน ให้ความรู้แก่นักเรียน เกี่ยวกับการรู้จักประหยัดและอดออม ปลูกฝังให้นักเรียนใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฝึกให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง จากการทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่ออาหารกลางวัน กิจกรรมขยายหม่อน เพื่อให้เด็กนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โครงการหนูน้อยออมเงิน เพื่อให้เด็กรู้จักการออม และนำวัสดุสิ่งของที่เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนอีกด้วย ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งมั่นให้มีคุณภาพ มีความเป็นธรรมต่อเด็ก และเป็นกลาง เอาใจใส่และปฏิบัติต่อเด็กทุกคนอย่างเสมอภาค ไม่ลำเอียง ยินดีที่จะช่วยเหลือเด็ก ผู้ปกครอง และผู้โดยที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ปฏิบัติงานเสร็จตามเวลาที่กำหนด และตามที่ได้รับมอบหมาย จัดทำธุรการชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบัน มีความมานะ อดทน ขยันหมั่นเพียรในการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มเวลา อุทิศเสียสละตน ทั้งงานด้านการสอน และงานที่ได้รับมอบหมาย สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะให้บริการด้านสังคม ด้านวิชาการ ด้วยความเต็มใจ เช่น การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวสารต่างๆ ให้ผู้ปกครองได้ทราบ และชุมชนทราบ บริการข้อมูลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้กับโรงพยาบาล โรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบ เผยแพร่เอกสารทางวิชาการให้กับเครือข่ายของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทั้งในอำเภอและจังหวัด มีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ โดยยึดหลักให้บริการด้วยใจแก่เด็ก ผู้ปกครองและชุมชน สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรม สัมมนา จากหน่วยงานต่างๆ และหน่วยงานต้นสังกัด นำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครูทราบ ซึ่งจะส่งผลให้มีการพัฒนางานในด้านของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ความรู้แก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ผู้ขอรับการประเมิน ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เพื่อนร่วมงาน ในการทำงานเป็นอย่างดี ช่วยเหลือเกื้อกูลหมู่คณะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้คำปรึกษา ร่วมแก้ไขปัญหา โดยยึดหลักในความถูกต้อง ประสบความสำเร็จทุกงาน เป็นที่ยอมรับของผู้บริหาร ชุมชน ผู้ปกครอง ร่วมกิจกรรมทำงานด้านวิชาการ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นไปตามปฏิทินปฏิบัติงานประจำปี ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ตามเป้าหมาย ให้ความร่วมมือ ไว้วางใจซึ่งกันและกัน มีความผูกพันต่องาน ตลอดจนถึงได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร เพื่อนครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมิน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยยึดตามหลักสูตรของการศึกษาปฐมวัย จัดบรรยากาศในห้องเรียน เพื่อให้เอื้อต่อผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมหลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน สมรรถนะที่หก การพัฒนาผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ ปลูกฝัง คุณธรรม จริยธรรม โดยนำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ฝึกฝนทักษะในการเรียนรู้และการทำงาน รู้จักรับผิดชอบตนเอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรักและภูมิใจในความเป็นไทย รวมไปถึงการส่งเสริมพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย สมรรถนะที่เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศในห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น และมีความสุขในการเรียน สร้างข้อตกลงร่วมกันในการอยู่ในชั้นเรียน มีป้ายนิเทศ และข้อตกลงในห้องเรียน พร้อมทั้งเอกสารประจำชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่สาม ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่หลักในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการอย่างครบถ้วน จัด หก กิจกรรมหลักได้ฝึกฝนพัฒนาการ ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ติดตามดูแลพฤติกรรมนักเรียน เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน รวมไปถึงการให้บริการสังคม ปฏิบัติงานราชการอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี ตรงตามเป้าหมายที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกำหนดไว้ ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการประเมินในด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน และด้านที่สาม ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่จะมีผลงานที่ประจักษ์ โดยเกิดจากความมุ่งมั่น การทุ่มเท และเสียสละเวลา ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ และผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติตาม และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป